กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะวันนี้โอ้โหมีชุดของแจกมาให้คุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของเรานะฮะแฟนรายการเราและก็แฟนเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะ
อืม
ต้องบอกไว้ก่อนว่าเอลิน่าเอสไฟเบอร์เนี่ยเป็นเจ้าของก็ชื่อน้องเมลนะฮะรัชยาภาเป็นผู้บริหารเอลิน่าชอยเนี่ยนะฮะ
ครับ
แกไปเกาหลีมาน้องเมลเขาไปเกาหลีมาแล้วก็ไปกินองุ่นมัสแคช
อืม
นะฮะแล้วก็แบบเฮ้ยองุ่นมัสแคชทำไมมันหวานหอมกรอบอร่อย
อืม
รสชาติติดลิ้นอร่อยอร่อยนะฮะก็เลยปิ๊งไอเดียว่าถ้าเราทำผลิตภัณฑ์ดูแลในเรื่องของน้ำหนัก
อืม
นะฮะแล้วใส่รสชาติขององุ่นมัสแคทเข้าไปเนี่ยนะฮะมันจะเป็นยังไง
อืม
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในเรื่องของการดูแลน้ำหนักเนี่ยนะฮะมันจะฝาดฝาด
อืมอืมอืม
ฝืดฝืดขมขมกินแล้วไม่ค่อยอร่อยนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยสิ้นเชิง
ครับ ครับ
สิ้นเชิงนะฮะอร่อยหวานแล้วกินได้แค่วันละแก้วนะห้ามกินเยอะนะฮะหนึ่งซองแรกเนี่ยคุณก็จะรู้เรื่องแล้วนะฮะก่อนนอน6ชั่วโมงตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยนะฮะคุณก็จะเขาเรียกว่าดีท็อกล้างลำไส้ตัวนี้มันจะต้องช่วยล้างลำไส้ดีท็อกเรานะฮะเพราะว่าเรากินอะไรเนี่ยพวกหมูกระทะพวกไขมันต่างๆเนี่ยมันไปเกาะอยู่ตามลำไส้เนี่ยมันจะไปเอาออกมาหมดและที่สำคัญเนี่ยนะฮะเขาจะไปดักจับนะฮะไขมันนะฮะ
อืม
แล้วก็น้ำตาลไม่ให้ไปสะสมในร่างกายของเรานะฮะทำให้คนที่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าหุ่นของคุณเนี่ยมันก็จะสลิมขึ้น และคนที่ขับถ่ายยากหรือว่ามีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายไม่ออกท้องผูกบ่อยๆเนี่ยนะฮะนี่เลยเขาใส่พรีไบโอติก FOS นะฮะไปปรับสมดุลให้กับลำไส้นะฮะ นอกจากการที่จะทำให้เราเนี่ยเลือกรูปร่างได้เขาเรียกว่าไซส์ที่มัน L กลายมาเป็นไซส์ S ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วเนี่ย
อืม
มันยังช่วยทำให้เราผิวพรรณดีด้วยเพราะว่าการดีท็อกไปเนี่ยมันทำให้เราได้รับสารอาหารที่เราทานเข้าไปมื้อต่อไปเนี่ยได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้เอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษตอนแรกถามน้องเมลน้องเมลบอกว่าพี่เต๋าหนูขาย800ได้ไหมฉันบอกแพง600ได้ไหมแพง
อืม อืม
หนูต้องขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่คะ
วันนี้ 1 กล่องเหลือ 390 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช
1 กล่องเหลือ
่
390 บาท และมีโปรโมชั่นด้วยนะที่เรามาจัดกันในช่วงของเดือนแห่งความรักแบบนี้ Valentine Day นะครับ กับซื้อเอลีน่าเอฟไฟเบอร์จำนวน 4 กล่องนะฮะ เราจะแถมแก้วปรับอุณหภูมิคุณผู้ชมนี่เห็นไหมนี่อยู่ด้านหน้าเราแล้วของมาแล้วนะฮะ
เปิดให้เขาดูปรับอุณหภูมิยังไงอะ
โอ้โหนี่มันคือปรับมันขึ้นอยู่แล้วแค่ขึ้นหน้าจอขึ้นหน้าจออย่างนี้เห็นไหมอ่ะ
เนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วเนี่ยปรับอุณหภูมิ มันเป็นดิจิตอลนะคะไม่ได้ของบ้าๆบอๆนะ
นั่นแหละ นั่นแหละครับ ราคาเพียงแค่ 1,560 บาทเท่านั้นเองครับ ราคาโปรดีโปรนี้ส่งฟรีแน่นอนสำหรับคนพร้อมโอนนะฮะ หรือว่าถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางก็ติดต่อรายละเอียดไปที่นะฮะเบอร์นี้ได้เลยขึ้นด้านล่างแล้วกับ
นี่
Arena S Fiber คุณผู้ชมครับ 0932915549 Line แอดที่ Arena นะครับหรือเพจ
เนี่ย
Facebook ครับเป็นตัวแทนติดต่อได้หมดเลยที่ Arena S Fiber เพจบริษัทเพจ Facebook นั่นเองนะจ๊ะ
นี่เขาเลือกของน่ารักนะเนี่ย
น่ารักมาก
น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วของไม่กองแกงนะ
ของดีของดีนะคะแล้วมีการปรับขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นดิจิตอลแตะปุ๊บแล้วคุณก็ปรับอุณหภูมิไปได้เลยนะคะ
ดี ดิจิตอลแตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นเลยนะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อกันเลยค่ะ
เอาละครับมานะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวในวงการบันเทิงด้วยปนการเมืองด้วยนิดหน่อยนะครับ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าการนี้เนี่ยเป็นการที่หลายคนน่ะสำรวจโพลมาไม่ใช่หลายคนดิหลายคนได้ไปทำโพลมาและโพลนี้ก็ออกมากับผู้ว่ากทม
อืม ว่า ค่ะ
ศึกผู้ว่ากทมนะครับงานนี้ดร.เสรีข้องใจชัชชาติหิ้วถุงแกงน่าชื่นชมตรงไหนนะครับ
เดี๋ยวนะดร.เสรีไหนอาจารย์เสรีอะนะ เสรีไหน
วงมนทา
มึงต้องพูดนามสกุลด้วย
ทำไมอ่ะ
มันมีเสรีหลายคน
อ๋อเหรอดร.เสรีวงมนทาละกัน่
คุณแม
นะครับเขาบอกว่าภายหลังจากที่นิดาโพเนี่ยนะครับได้มีการสำรวจประชาชนเรื่องอยากได้ใครเป็นผู้ว่ากทมครั้งที่
อร่อยจัง
10 ใช่ไหมคุณแม่จากประชาชนที่มีอายุ
ค่ะ
18 ปีขึ้นไปและมีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพมหานครกระจัดกระจายทุกระดับชั้นทุกระดับการศึกษาอาชีพและก็รายได้รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,324 หน่วยตัวอย่างคือคนที่ทำโพล
ค่ะ
พบว่านะครับโพลอันดับหนึ่งก็คือดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นพอโพลนี้ออกมาปุ๊บ
อืม
ดร.เสรีวงมณฑา
ค่ะ
ผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันทิศทางไทยบรรณาธิการการบริหารเพื่อวางกลยุทธ์สื่อสารสบค
ค่ะ
ยาวเหลือเกิน
ค่ะ
ได้มีการโพสต์ Facebook ระบุว่า
ค่ะ
ขอถามนะ
อืม
อยากรู้จริงๆค่ะใครตอบได้โปรดตอบ
ค่ะ
ทำไมจึงเรียกว่าเป็นผู้ที่แข็งแรงที่สุดในปัตตภี
ค่ะ
การหิ้วถุงแกงเป็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชมอย่างไร
อืม
หลังจากนะฮะเขาบอกว่าหลังจากขึ้นรถเมล์แล้วมีการพัฒนาขสมก.อย่างไร
อืม
ตอนเป็นรัฐมนตรีทำอะไรที่เป็นการพัฒนาบ้างไม่สังกัดพรรคใดจริงๆหรืออะไรคือปัจจัยที่ทำให้คะแนนเนี่ยนำมาในโพลตลอด
ค่ะ
ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะคะ
ค่ะ
จะเอาไปใช้ตัดสินในการลงคะแนนค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ คนก็ทั้งหมดพันกว่าหน่วยตัวอย่าง
มันเป็นโพลสำรวจมาเฉพาะกลุ่ม มันเป็นเฉพาะกลุ่มนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดอะไรมากมายแต่มันก็มีทิศทางที่อาจจะเป็นไปได้
ใช่
ในระดับต้น
ครับ
ๆโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะชิงกันอยู่ประมาณ3คน นะคะน่าจะชิงกันอยู่ประมาณ3คนก็คือชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ แต่ของประชาธิปัตย์เนี่ยรู้สึกว่าจะโดนเรื่องของอะไรนะร่ำรวยผิดปกติที่ ท่านเสรีพิสุทธิ์ได้ยื่นไป
มีการตรวจสอบ
นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่าเพราะว่า
ครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะแปลกๆนะคะก็ต้องรอตรวจสอบก่อนคนที่มาแรงอีกคนหนึ่งนั่นก็คือนี่เลยนะฮะวิโรจน์
อืม อืม
ลักขณาอดิศรนะฮะ
อืม
สสพรรคก้าวไกล
ครับ
คนนี้ก็น่าสนใจเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆนะคะ
อืม
เป็นตัวเลือกลำดับต้นๆนะคะ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็สู้กันต่อไป
อืม
สู้กันต่อไปนะคะเพราะว่าอย่างโพลที่หลักสี่ก็มันก็มาตามโพลเห็นไหมล่ะ
อืม
แล้วก็พลิกโผด้วย
ครับ
ก็คือภรรยาของพี่ศิระก็หลุดไปเลย
หลุดไปเลยอะหลุดผังเลยอ่ะ
แล้วกลับกลายเป็นเพชรกรุณพลเข้ามาเป็นที่รองอันดับหนึ่งแทน
อืม อืม ครับ
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ พฤติกรรมของคนกรุงเทพไม่เหมือนคนต่างจังหวัด
ปรับเปลี่ยนกันไป
พฤติกรรมของคนกรุงเทพชอบลองของใหม่
อืม
ชอบลองของแปลก
อืม
ชอบอะไรใหม่ๆ
อืม
ถ้าไม่พอใจก็เปลี่ยน
อืม
นี่คือคนกรุงเทพนะคะ
ใช่
นั่นแหละค่ะ
เพราะมันเป็นอะไรที่ท้าทาย เออ <laughs> ท้าทาย
ฉันต้องไปเลือกเนี่ย
อ้าวก็ไปสิ
อ๋อ ฉันไม่คนกรุงเทพ
ก็ใช่ก็ต้องไปเลือก
นะฮะ
ไปใช้สิทธิ์ของเรานะครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาเป็นว่านะครับกรณีที่ดร.เสรีวงษ์มณฑาถามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาตอบ
มันตอบไม่ได้หรอกค่ะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าแต่ละเขตแต่ละเขตมันก็มีเจ้าที่เจ้าถิ่นอยู่แล้ว
เธอได้ อืม อืม
นะคะแล้วก็ทำงานดีไหม
อืม
คนเก่าทำงานเป็นยังไงคนใหม่ที่จะเข้ามามีนโยบายอะไรบ้าง
อืม
จะแก้ปัญหาได้ไหมกับการรถติดจะแก้ปัญหาฝุ่น
อืม
PM 2.5 ได้ไหม
อืม
มันก็ต้องมาดูหลายๆเรื่องแต่เชื่อว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขามีคำตอบมาหลายปีแล้วค่ะว่า
ในฐานะแม่เป็นคนกรุงเทพนะเอาในฐานะแม่นะไม่เอาส่วนรวมนะแม่บอกว่าแม่คิดมาสัก3อย่างซิว่าถ้าใครที่มาเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยขอ3อย่างที่คุณต้องแบบแก้นะบัดนาวเลยอ่ะ
ค่ะ แก้น้ำหมัดดาวเลยใช่ไหม
เอาความรู้สึกว่าแม่มาเฮ้ยมันต้องแก้นะ
นั่นก็คือปัญหาน้ำท่วม
นะอันนี้ใจตรงกัน
ปัญหาน้ำท่วมนะคะ
ใจตรงกันแล้ว
แล้วก็ปัญหารถติด
อ่ะอันนี้ยังอยู่ในคน
เอาปัญหาหลักๆก่อนเลยนะคะแล้วก็ปัญหามลพิษอย่างพวกฝุ่น
ครับ พวกฝุ่นพวกควัน
นะฮะสามอย่างนี้ก่อนส่วนปัญหาที่เหลือเนี่ยก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
นะคะ
ไอ้ปัญหาและปัญหาพวกตำคลองที่มันมีขยะอย่างเงี้ยล่ะจัดการ
เขาเริ่มแล้ว
เริ่มลอกแล้วเนาะ
เขาเริ่มมาตั้งนานแล้วแล้วก็เขาเริ่มเอาสลัมเนี่ยกันออกไปแล้ว
เออ อืม
ขยายพื้นคูคลองแล้วก็ขยายขุดคลองให้มันน้ำเนื้อมันดีขึ้น
มันจะเป็นไปได้ไหมว่ากลุ่มคนที่เราเรียกว่าเป็นหมู่บ้านสลัมนะเราไม่ได้จะอะไรนะ
เรียกได้ค่ะเพราะ
นั่นแหละเป็นหมู่บ้านสลัมเราสามารถไปจัดพื้นที่เขาที่เป็นพื้นที่ที่เป็นเฉพาะปรับเปลี่ยนได้ไหม
ถ้าเขาลุกล้ำไปในที่ของสาธารณะ
อืม
เขาต้องออก
เข้าใจอันนั้นเข้าใจไอ้อย่างที่ตรงอันนั้นใช่ไหมตรงคลองเตยอะการท่าเรือไงที่ลุกล้ำเข้าไปมันก็ต้องขยับ
เขาต้องออก เขาก็ต้องออกเขาก็ต้องออกแล้วแต่เราก็ต้องมีทางเลือกให้เขาว่าออกแล้วไปอยู่ไหน
นั่นน่ะสินี่ไงนี่คือที่เลยบอกไงแม่ว่า
เออแต่ทางเลือกไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่อยู่ว่าเขาจะออกไม่ออกเท่านั้นแหละมันต้องมีวิธีการจัดการไง
เออ อืมอืม
นะคะแต่ว่าเห็นแถวบ้านเขาเนี่ยทางเนี้ยเขาก็รื้อหมดแล้วนะแล้วก็ทำเป็นถนนคนเดิน
อืม อืม
แล้วก็มีการขุดลอกคูคลองเก็บผักตบชวา
อืม อืม
เยอะแยะมากมายแล้วก็น้ำจากที่มันเน่าๆเนี่ยอาการมันก็เริ่มที่จะดีขึ้น
ทำให้เราได้เห็นว่าน้ำมันดีขึ้น
นะคะ บางส่วนอย่างในคลองแถวๆในเมืองอย่างเงี้ยก็มีการ
ครับ
เขาเรียกว่าปล่อยปลาเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็มีการปลูกต้นไม้แล้วก็มีการเก็บขยะทั้งหมดเลย
อืม อืม
ไม่ให้สกปรกแล้ว
ไม่ให้มีมลพิษทางน้ำว่างั้นเถอะแก้ไขกันไป
ถูกต้องค่ะนะคะ สมัยก่อนเนี่ยไปแถวจังหวัดนนทบุรีไปทำบุญ งานบวชน้องคนหนึ่ง
อืม
กำลังนั่งอยู่ริมน้ำโอ้โหมีที่นอนลอยมาด้วยโอ
เออ้เป็นเบาะเป็นฟูกเนาะ
ตายห่าโอ้ยอะไรเนี่ย
เออ
มันดูทุเรศนะ
เออ
มันดูทุเรศมาก
มัน ดูขาดสายตาอืม
มันดูทุเรศ มันดูทุเรศเลยอ่ะคุณผู้ชม ที่นอนน่ะที่นอนใยมะพร้าวอันใหญ่ๆประมาณ6 ฟุตอ่ะลอยผ่านไปโอ้ตายห่าแล้วมึงทิ้งที่นอนลงน้ำเนี่ยนะมึงคิดอะไรของมึง
อืม อืม อืม
โอ้ย
นั่นน่ะดิ
นะคะ นั่นแหละค่ะมันต้องมาจัดการตรงนี้ด้วยนะคะ
เนี่ยแหละครับฝากผู้ว่ากทมคนใหม่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับไปดูคุณอ๋อมสกาวใจเอาจริงแล้วครับฟ้องร้องช่องดังแล้วก็นักข่าวเนี่ยรวม30ล้านบาทนะครับ
ที่ร้านผ่าน
เกิดอะไรขึ้นนะฮะกับมีเรื่องให้นักแสดงสาวอย่างคุณอ๋อมสกาวใจสุดจะทนโมโหครับเมื่อมีนักข่าวช่องหนึ่งนะฮะมีการรายงานข่าวบิดเบียนนะครับ
บิดเบือน
บิดเบือนนะ
บิดเบียนไม่มีนะคะ
บิดเบือนความเป็นจริงนะฮะคุณอ๋อมสกาวใจก็เตรียมลงแบบว่าเรื่องของการลงเล่นการเมืองหลังจากการเคลื่อนไหวหนุนม็อบรัฐบาลมานานแสนนาน
เฮ้ยหนุนม็อบรัฐบาลหรือต้านม็อบรัฐบาล
ฮะ เนี่ยเขาบอกว่า
อ๋อหนุนม็อบเอาหนุนม็อบอ๋อ
หนุนม็อบไงแถมยังกล่าวหาว่าเธอหิวแสงอีก
เออ ค่ะ
งานนี้ครับเจ้าตัวครับเตรียมจัดดักฟ้องนักข่าวคนดังกล่าวแล้วก็ช่องนั้นเลยเป็นจำนวนเงิน30 ล้านบาท
ใครวะ
โดยอ๋อมนะครับมีการโพสต์ข้อความแบบนี้ว่าแม่อ๋อมฟ้องนักข่าวคนนี้ช่องนี้เนี่ย30 ล้านเจอกันที่ศาลนะจ๊ะจัดไป
เออเออ
ฟ้องนักข่าวคนนี้ช่องนี้30 ล้านนะ
เออ
ทนายคนไหนอยากทำคดีนี้ติดต่อมาเลยค่ะ
เออ
ทนายคนเดิมงานล้นแล้วทำไม่ไหวนะครับ
เออ
พร้อมถามกลับว่าสรุปคือหากต้องการเป็นสสต้องด่ารัฐบาลประยุทธ์เป็นใบเบิกทางหรืออย่างไร
เออ
นะฮะอุ้ยช่อง
ช่องไหนวะแก
เปิดภาพใหญ่ได้ไหมอ่ะพี่รันอยากเห็นจัง ปึ๊บ
นักข่าวใส่เสื้อสีขาวลายดอกอะใครอะ ช่องไหนอะโอมพอจะรู้ไหม
ช่องไหนวะแม่องก็ไม่แน่ใจนะ
ช่องไหนรันรู้ไหม อ๋อ
อ่ะนั่นแหละครับเขาก็บอกว่าหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์เข้ามานะฮะว่าเดี๋ยวติดต่อมากลับขอโทษแน่นอนงานนี้ขอความเมตตาแบบเงียบๆเหมือนเดิมบางคนบอกว่านะเป็นนักข่าวได้ยังไงฟาดหนักๆเลยคุณแม่อ๋อมบอกว่าจริงๆต้องขอบคุณคุณอ๋อมนะที่เป็นปากเสียงให้กับประชาชนหายากมากเลยดาราคนดังเนี่ยจะมาเป็นเขาเรียกว่ากระบอกเสียงเป็นปากเป็นเสียงขอชื่นชมจากใจนะฮะ
เออ เออ ค่ะ ค่ะ
ชื่อรายการเลยนะเมื่อกี้นี่
เออ
เดี๋ยวขอเปิดดูแม่พูดไปก่อนเรื่องนี้
เออนะคะก็ฟ้องกันได้ค่ะแต่ว่าศาลท่านมักจะให้ไกล่เกลี่ยกัน ศาลฝนจะบอกว่าฝนตกนะคะศาลจะให้ไกล่เกลี่ยกันนะคะ
ได้ยินเสียงฝนเฉย
ศาลท่านจะเขาเรียกว่าเรียกมาไกล่เกลี่ยกันก่อนว่าคุยกันได้ไหมตกลงกันได้ไหมนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตกลงกันไม่ได้จริงๆเนี่ยนะคะก็ต้องมีการเขาเรียกว่าสืบพยานนะคะสืบพยานแล้วก็ดูว่า
อืม อืม
มันเป็นการหมิ่นประมาทจริงหรือเปล่าและถ้าเกิดจริง
อืม
แล้วเมื่ออะไรยังไงมันมีค่าเสียหายเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าฟ้องหลายบาทแต่ก็สุดท้ายเนี่ยก็
อืม
สมมุติว่าฟ้องล้านหนึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้ถึงอะไรมากมายหรอกค่ะอาจจะจ่ายแค่หลักแสนนะคะซึ่งสถานีก็อาจจะต้องรับผิดชอบด้วยเพราะว่านักข่าวส่วนใหญ่ก็ต้องอ่านตามสคริปต์ของโปรดิวเซอร์ค่ะ
อืม อืม อืม
นะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวไปหาก่อนว่าช่องไหนนะคะเพราะดิฉันก็ชอบนะคะชอบเผือกอยู่แล้วนะคะ
อ่า
อ๋อนี่เหรอ
อ่าเนี่ยนะอ่า
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อ่านั่นแหละ
นะคะ
อ่า
เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วนะ
อยู่คนละขั้วกัน
เออ
นะคะอ่ะ
ครับ
ช่วงนี้คุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะ
อืม
วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าซองแรกก็รู้เรื่องแล้วคุณนะฮะเพราะว่าเขาใส่เนี่ยนะฮะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นผลหมากรากไม้เป็นองุ่นพันธุ์มัสแคทเนี่ยนะคะจากเกาหลีแล้วก็ใส่พวกบรอกโคลีแต่รสชาติเนี่ยเขาอิงเป็นมัสแคทจากเกาหลีซึ่งเป็นสูตรของน้องเมลเนี่ยนะคะผู้บริหารเอลิน่าช้อยของเขาเลยนะคะ
อืม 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 ครับ ครับ
เป็นสูตรของเขาเลยคือกินแล้วอร่อย
อืม
แล้วก็กินแล้วรูปร่างต้องดีด้วย
อืม
นะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะไปดักจับไขมันแล้วก็น้ำตาลเนี่ยออกจากร่างกายแล้วก็มีพรีไบโอติกเนี่ยนะฮะที่จะไปดูแลความสมดุลในลำไส้เราด้วยนะฮะ ใครอยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยต้องโทรไปที่เบอร์อะไรคะ
อ่ะวันนี้เอาราคาก่อนดีกว่าจาก 690 เหลือเพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับ และใครอยากจะได้โปรโมชั่นพิเศษเดือนแห่งความรักแบบนี้ ซื้อเอลีนาเอสไฟเบอร์นะฮะจำนวนเลยครับ 4 กล่องราคาพิเศษเพียง 1,560 บาท ได้ 4 กล่องไปแล้วคุณจะได้แก้วปรับอุณหภูมิฟรีไปอีก 1 แก้วที่อยู่ด้านหน้าอมตอนนี้นะครับสนใจนะครับโทรได้เลยนะฮะ
ถูกต้อง
0932915549 ที่ Line @Elina หรือเพจ Facebook ที่เพจ Elina S Fiber เพจบริษัทได้เลยนะครับเป็นตัวแทนก็ติดต่อได้เลยครับ
นะครับพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ